สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับฟุกอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มารักษาผิวหน้านะคะ แบบต่อเนื่องนะคะ วันนี้ฟุกก็จะมีมาทำดริปวิตามินผิว แล้วก็จะมีฉีดเมโซหน้าใสนะคะ ซึ่งเมโซหน้าใสเนี่ยทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ สว่างกระจ่างใสนะคะ ลดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็พวกรอยสิวหรือว่าจะเป็นพวกรูขุมขนกว้างต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้จะมีขั้นตอนวิธีทำยังไงบ้างค่ะ ตามมาเลย เย้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะฟุกก็ฉีดเมโซไปเลยนะคะ ทั่วหน้านี่ก็เดี๋ยวมารอดูนะคะว่าผลลัพธ์2สัปดาห์จะเป็นยังไงค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกผลลัพธ์ในการดริปวิตามินผิวนะคะ ซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วนะคะฟุกก็ได้มีการดริปวิตามินผิวไปแล้ววันนี้ก็มาดริปต่อเนื่องนะคะ แล้วก็หลังจากที่ดริปไปครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยมันนุ่มลื่นนะคะ เวลาที่แบบลูบๆเนี่ยมันรู้สึกว่ามันนุ่มลื่นมากๆเลย ก็เดี๋ยวมารอติดตามชมกันดูนะคะ ว่าหลังจากที่ดริปไป เรื่อยๆเนี่ยผลจะเป็นยังไงคะวันนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์อีก2สัปดาห์นะคะ ว่าน่าจะใสหรือว่าดีขึ้นขนาดไหนค่ะ บ๊ายบาย